สวัสดีครับนี่ เอ่อกาลวิทย์หรือที่รู้จักกันในวิดีโอที่แล้ว จูจุ้ยนะครับ เอ่อ มา สอนเปลี่ยนตัวละคร ไอ้ minecraft เนี่ยฮะ minecraft อ่ะ ย่อลงมาหน่อย มองไม่เห็น ที่จริงจอไม่ได้มีแค่นี้หรอก แต่ผมซูมไม่เป็น ผมก็เลยต้องทำแบบเนี้ย เออ อ่ะ รอแป๊บ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมมันกาก เวอร์ชันเก่ามาก หนึ่งจุดสองจุดสาม เนี่ย เออ เวอร์ชันอื่นก็น่าจะทำได้เหมือนกัน อ่ะ ปิดมันก่อนนะครับ อ่ะ คลิกขวา เอ้ย ซูมไงวะ เอ้ย หาซูมไม่เจอช่างแม่ง อาจจะพูดไม่เพราะนะฮะ อ่ะ เข้ามา เนี้ย Open File Location คลิกเข้าไปเลย ป้าบ อ่ะ ย่อออกมา เนี้ย จะได้ขึ้นมา หรือไม่ก็เข้าตรงนี้ อ่า ตรงนี้มันยากฮะ มันต้องใส่อะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไร เปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พิมพ์ App Data แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Enter มันถึงจะเข้าได้ แต่เราเข้าง่ายๆกว่านะครับ อ่า มาที่ ตัวไหนเนี่ย แป๊บหนึ่ง เออ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าเอ่ย แป๊บหนึ่ง ให้เห็นชัดๆ อ่า ดูก่อนนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า ม็อบ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ใช่ป่ะ อ๋อ ใช่ละ โอ้ อ่ะ คน คนอยู่ตรง คนเนี้ย ชื่อว่า C S A R เชีย หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ ปิดมันไว้ก่อน แล้วไอ้ตัวนี้ปิดมันเลยก็ได้ครับ เปลือง เปิด Paint ก็ได้ หรือว่าจะเปิด Photoshop ก็ได้นะครับ Photoshop แต่ผมเลือกที่จะใช้ Photoshop เพราะว่ามันน่าจะดีกว่า เอ่อ รอแป๊บ มาละ Photoshop หน้าตา เป็นเงี้ย หน้าตาครับ Photoshop อ่ะ ย่อ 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 คุณอยู่กับผมนี่ย่อแบบสุดๆจริงๆ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วคุณก็กลับมา ลากคำว่า cheer png นามสกุลไฟล์ เข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นมา ครับ แล้วคุณก็กด Control แล้วก็บวก เพื่อซูม ซูมแล้วคุณก็ปรับแต่งเต็มที่เลยครับ จะทำยังไง อ่ะ เอาสี สีเหลือง เอา ใหญ่ไป ไม่เห็น เออ ลองสีเหลือง แล้วก็ ปรับเป็นธรรมดา อ่ะ บัตรทู เนี้ยฮะ คุณอยากจะแต่งยังไง คุณก็แต่งไปเลย อ่ะ เอามั่วๆไปก่อนก็ได้ เนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเซฟเป็น เอ่อ น่าจะเป็น เจ พี จี นะ น่าจะใช่ แป๊บนึง อ่ะ งี้ก่อนแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว เพื่อ แค่นี้ก่อน มันก็มา ไฟล์ Save As แล้วไปที่ อ่ะ Desktop เลยแล้วกัน เชียร์ เป็น อ่ะ เซฟไปสองอย่าง พี เอ็น จี มันจะขึ้นหน้าจอนี้มา กดตัวนี้ เอ้ย นน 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 ก็ได้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ แล้วคุณก็เซฟเป็น เจ พี จี อาจจะไม่เห็น อ่ะ ตกลงไป ขึ้นมาหน้านี้ กดโอเค แค่นี้ฮะ ปิดทิ้งได้เลย กด no ลองดู เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อ่ะ นี่เป็น dot dot อะไรเนี่ย เอ่อ อันนี้ dot อะไรครับเนี่ย property อันนี้เป็น dot png แล้วก็ เอา เฮ้ย dot อันนั้น ผมเซฟไว้ไหนวะ เออ ดูก่อน อืม ไม่ใช่ อิน ในเนี่ย ม็อบ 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 เอ้า เชียร์สองอัน เอา ไม่ใช่ เชียร์กับชิคเก้น ดูผิด เอ่อ ในไมค์คอมหรือเปล่า เอ๊ะอยู่ไหนฮะ เฮ้ย สวยแล้ว อยู่ไหนเนี่ย โอ้ อยู่ไหนเนี่ย ขอไปละ ช่างมัน ทำใหม่ละ เออ ไปที่ Property เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เนี่ย Open File Location เนี่ย เข้ามาที่เดิม bin minecraft เป็นไฟล์ Java นะครับ Open with เอ่อ WinRAR เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ เอ่อ mob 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 มีไหม อ่ะ mob แล้วคุณก็ลองเอาไฟล์ พี เอ็น จี เข้าไปก่อน โอเค เสร็จแล้ว คุณก็เข้า minecraft ดูครับ ว่าเป็นยังไง รอแป๊บครับ minecraft minecraft มาดิ minecraft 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 ทำไม minecraft ไม่มา minecraft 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 ไม่มาสักที minecraft ปิดนี่ก่อนก็แล้วกัน มาละ เข้าดู ดูว่าจะเป็นยังไง อ่า อ่ะ ผมเล่นคนเดียวนี่แหละ อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ เอฟ ห้า ดู อ่ะ หัวเหลือง กดอีกรอบนะ โอ้โห สุดยอด แค่นี้จบเลย แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ง่ายๆ ไปละ บ๊ายบาย